คำหมื่นจะดีใจแค่ไหนนะครับ เมื่อเจอของขวัญสิ่งนี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ว่าคำหมื่นจะเริ่มจะเริ่มเจอแล้วครับผม จะเริ่มเจอของขวัญชิ้นพิเศษแล้ว สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับ ทุกท่านเลยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องพังคำหมื่นนะครับ วันนี้นะครับผมก็มี เซอร์ไพรส์นะครับ ผมมีเซอร์ไพรส์ แก่คำหมื่นนะครับ ผม เรามีเซอร์ไพรส์ ให้คำหมื่นนะครับ ผมเดี๋ยวเรามาลุ้นพร้อม ๆ กันนะครับ ว่า จะเป็นเซอร์ไพรส์ อะไรนะครับ ผมแล้วว่าคำหมื่นจะดีใจแค่ไหนนะครับ เมื่อเจอของขวัญสิ่งนี้นะครับ ผม เดี๋ยวเราไปชมกันครับ ครับผมเราก็ จะพาคำหมื่นไปดูของขวัญนะครับ ผม ชิ้นพิเศษนะครับ ผม น้ำก็ยังไม่ได้อาบนะครับ ก็ถือว่าโอกาสมาอาบน้ำด้วยเลย ครับ เนื้อตัวยังมอมแมมอยู่นะครับ ผม ก็ไปดู ของขวัญพิเศษนะครับ ว่าจะเป็นอะไรนะครับ ผม เดินไปไหนก็เหมือน นะครับดูบริเวณรอบๆนะครับผม เดินไปไหนนั่น จะได้เจอของขวัญอะไรเนาะคำหมื่น ของขวัญพิเศษของคำหมื่นจะเป็นอะไรนะครับ อาจจะย้อนแสงนะครับ ให้คำหมื่นเดินหาเองเลยครับผม เผื่อจะเจอนะครับ ผมเผื่อจะเจอของขวัญที่ถูกใจนะครับผม ว่าเรามีเซอร์ไพรส์อยู่แล้วนะครับ วันนี้ ให้เขาเดิน ให้เขาเดินจนจนเขาจะเจอนะครับ ผม ของขวัญจะเป็นอะไรเรามาลุ้นพร้อมๆกันกับคำหมื่นเลยนะครับ คำหมื่นเองก็ไม่รู้นะครับแม่แม่เองก็ไม่รู้นะครับ ผม นะครับ ด้านข้างๆก็จะเป็นวัวนะครับ นี่ก็จะเป็นหลักของคำหมื่นนะครับ ผมหลักคำหมื่นด้านนอก แต่ว่าอาจจะมีกลิ่นของ พายน้ำแตงนะครับ ผมกลิ่นของพายน้ำแตงมาอยู่นะครับ พายน้ำแตงแล้วก็ของใจมงคลนะครับ มาอยู่ตรงนี้นะครับ ก็เลยดมกลิ่นนะครับ ผม กำลังดมกลิ่นอยู่ว่าจะไปที่ไหนต่อนะครับ กำลังดมอยู่ดมอยู่ เอาหาอะไร มีกลิ่นที่รู้จักไหม ไปเราก็ต้องตามเขาไปนะครับ ว่าเขาจะหาของขวัญเขาเจอก็จะหา ของขวัญหรือว่าไอสิ่งที่เราเซอร์ไพรส์เขาเจอหรือเปล่านะครับ นะครับ ไปเรื่อยไปเรื่อยคำหมื่น นางดมกินอยู่ดมกินอยู่ เอา แล้วก็รอลุ้นไปพร้อมๆกันเลย มีแต่ฝูงวัวนะครับผมฝูงวัวหนีน้ำมา มาเลี้ยงอยู่ตรงนี้นะครับเลี้ยงกับคนกับช้างด้วยกันเลยนะครับ ช้างวัว ควาย ก็อยู่ด้วยกันเลยนะครับ บรรยากาศดีครับผมไม่หนาวนะครับไม่หนาว ตื่นเต้นนะครับผมตื่นเต้นนะครับ ถ้าเหมือนจะเจอของขวัญชิ้นพิเศษนะครับ มานี่เร็ว ขึ้นมาขึ้นมาเดี๋ยววัวเขาจะตื่น มานี่เร็วมานี่เร็ว ไปเวียน ไปฮือ เดินไป เดินริมเดินชมน้ำนะครับผมนี่ก็ เป็นสวนหญ้าของผมเองนะครับผม ไปเลย เฮ้ย รู้สึกว่าคำหมื่นจะเริ่มเจอแล้ว รู้สึกว่าคำหมื่นจะเริ่มจะเริ่มเจอแล้วครับผม จะเริ่มเจอของขวัญชิ้นพิเศษแล้ว เจอกันแล้วนะครับผม ของขวัญนะครับผมเซอร์ไพรส์เลยนะครับผมโอ้ฉี่ราดเลย นี่ครับ ของขวัญชิ้นพิเศษเลยนะครับผม เซอร์ไพรส์สุดๆนะครับวันนี้เซอร์ไพรส์สุดๆเลย สีนวลมาหาถึงบ้านเลยนะครับผม พาคำหมื่นมาหาสีนวล สีนวลมาหาคำหมื่นนะครับผมวันนี้นะครับ เพราะว่าคำหมื่นไปหาสีนวลไม่ไหวเพราะว่าเดินไกลนะครับผม สีนวลก็เลยเดินมาหาถึงบ้านเลยวันนี้นะครับ ดูครับผมเป็นของขวัญชิ้นพิเศษจริงๆนะครับ เซอร์ไพรส์กันสุดๆเลยนะครับผม โอ้ดีใจใหญ่เลย ดีใจมากเลยได้มาอยู่ด้วยกัน เป็นไงเป็นไงถามข่าวกันหน่อยเอา หลายเดือนแล้วหลายเดือนแล้ว หลายอาทิตย์แล้วที่ไม่ได้เจอเอาถามหน่อยถามหน่อย หลายอาทิตย์แล้วนะครับผมที่ไม่ได้เจอกัน ตั้งแต่น้ำท่วมนะครับ นะครับสังเกตนะครับผม สองเชือกนี้เวลาอยู่ด้วยกันนี้จะไม่ร่าเริงนะครับ จะไม่ร่าเริงเหมือนอยู่กับพี่ดาวนะครับจะเป็นช้างที่ อยู่ด้วยกันแล้ว อบอุ่นนะครับผมอยู่ด้วยกันแล้วอบอุ่น กอดหอมกันถามกัน คุยกันตลอดเวลานะครับผมแต่ว่าถ้าอยู่กับพี่ดาวนี้จะคึกคืนนะครับอยู่กับพี่ดาวจะคึกคืนร่าเริงเล่นเหมือนเด็กๆนะครับผม ช้างแต่ละเชือกเวลาอยู่ด้วยกันบุคลิกก็ไม่เหมือนกันนะครับ กอดหอมกอดหอม กอดกันหน่อยหอมกันหน่อยเร็ว ทักทายกันนะครับ อันนี้เราเอาออกมาจากบ้านเพราะว่าเราไม่อยากให้ เข้าไปในตัวโรงช้างนะครับเดี๋ยวกลัวบัวตองจะ ล่าเริงด้วยนะครับผมเพราะว่าเราผสมมาเราก็เลยยังไม่ให้ เข้าไปด้านในนะครับผมเพราะว่าบัวตองรักสีนวลเหมือนกันนะครับเข้าไปแล้วเดี๋ยวจะล่าเริงนะครับ ช่วงนี้ก็ช่วงถนอมกันอยู่นะครับก็เลยอยากจะ ยังอยากจะไม่อยากให้บัวตอง ล่าเริงนะครับ ก็เลยนัดเจอกันข้างทางครับนัดเจอกันข้างทาง นี่นะครับ ฟังเสียงเขานะครับ ภาพ ความอบอุ่นนะครับอีกไม่นานก็คงจะได้กลับมานะครับถ้าน้ำลดแต่ช่วงนี้น้ำก็ยังไม่ลดนะครับ น้ำช่วงนี้ยังไม่ลดนะครับแต่ก็จะ ไปไปมาๆนะครับผมมีโอกาสก็คงจะได้เจอกัน นะครับบางทีก็ได้อาจจะได้ร่วมงานด้วยกัน นะครับผมก็ช่วงนี้ อาจจะไม่ค่อยได้เจอกันเพราะว่าบางที เพราะว่าเราอยู่คนละที่นะครับ นี่ครับผมมาอยู่ด้วยกันแล้วรู้สึกว่าอบอุ่นนะครับผมเป็นภาพที่อบอุ่นอยู่ด้วยกันนะครับ เป็นสิ่งของที่เซอร์ไพรส์ที่สุดแล้วก็สำคัญที่สุดกับคำหมื่นเลยนะครับ ผมก็คือเพื่อนรักของเขาสีนวลนะครับ ผมเดี๋ยวเราก็จะให้เขาไปอาบน้ำด้วยกันนะครับ ผมสำหรับ อี พี นี้นะครับ ผม อี พี นี้เราก็จะขอจบไปเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปอาบน้ำด้วยกันนะครับ ผมนะครับรอติดตามชม อี พี ที่สองนะครับผม สวัสดีครับ